อ่ะต่อไปข้อสองเรื่องงบประมาณการผลิตนะครับ งบประมาณการผลิต ให้ทำงบประมาณการผลิตให้คำนวณหาตัวเลข ดังนั้นการที่เราจะหาตัวเลขงบประมาณการผลิตได้เนี่ยเราต้องรู้สูตรของมัน จริงๆสูตรของมันเนี่ยผม จำไม่ได้ แต่ผมอาศัยว่าผม มีความรู้บางอย่างอยู่แล้วผมก็เอามันมา adapt ใช้ คือผมจะทำอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะทำบอกถึงวิธีการได้สูตรนี้มา ก็คือผมรู้ว่าเวลาเราทำงบต้นทุนการผลิตเออเวลาเราทำ ต้นทุนขายเนี่ย จำได้ป่ะงบกำไรขาดทุนมันคือมีขายหักต้นทุนขายใช่ไหม อ่าผมก็นึกได้ว่าต้นทุนขายเนี่ยมันประกอบด้วยสินค้าต้นงวด บวกซื้อสุทธิเออ บวกกันมาเสร็จแล้วก็เป็นสินค้าที่มีทั้งสิ้นแล้วก็หักด้วยสินค้าปลายงวดเป็นอย่างเงี้ยนะออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นต้นทุนขายคือตัวนี้คือต้นทุนขาย เอ่อสำหรับข้อนี้ก็ถามว่าผลิตผมก็เปลี่ยนจากคำว่า ซื้อเนี่ยเป็นผลิตซะ ก็คือ ส่วนที่ได้เพิ่มขึ้นมาแหละจะซื้อหรือจะผลิตก็คือส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมาจากของเก่าที่เรามีอยู่ใช่ไหม ถ้าถ้าพูดกันจริงๆก็คือ งบประมาณการผลิตก็คือต้นขายในธุรกิจผลิตสินค้าก็คือการนำสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดบวกที่ผลิตเพิ่มหักสินค้าปลายงวดก็ออกมาเป็นต้นขายเช่นกัน นะอันนี้ แล้วแต่จะมองว่าเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปก็ได้ถ้าเกิดเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปตรงนี้ก็เป็นซื้อสุทธิถ้าเกิดเป็นธุรกิจผลิตสินค้าตรงนี้ก็คือการผลิตคราวนี้ข้อนี้ก็ถามว่าจะผลิตกี่หน่วย ก็ถามว่าจะผลิตกี่หน่วย ก็แทนค่าตัวเลขที่โจทย์ให้ไปแล้วก็ดันตัวเลขหาก็ได้ ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง เขาจะต้องให้สินค้าต้นงวดมาสมมติว่าเขาบอกสินค้าต้นงวดมาห้า มีห้าหน่วย แล้วก็บอกว่าสินค้าปลายงวดเนี่ย มีสาม แล้วเขาบอกต้นทุนขายเนี่ย มีหนึ่ง รู้มาผลิตเท่าไหร่ เออรู้ไหม เขาถามตัวนี้ใช่ไหม ถ้าถ้าอย่างเงี้ยเวลาสอบผู้สอบบัญชีภาษีอากรมักจะเจอโจทย์อย่างเงี้ย ดูนะ ไอ้ตัวนี้มันต้องลบตัวนี้มันจะได้เท่ากับหนึ่งถูกป่ะ ดังนั้นอะไรมันลบสามเท่ากับหนึ่ง
สี่
ก็สี่อ่า อะไร บวกกับห้าเท่ากับสี่ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีเอองั้นผมอาจจะตั้งโจทย์ผิดอาจจะกลายเป็นว่า ไอ้ตัวนี้ต้นงวดอาจจะเป็นประมาณสักสองอ่ะอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยได้ สองบวกอะไรได้กับสี่ก็เป็นสอง
สอง
เนี่ยคือคำตอบ ตามเนี่ยแค่เรื่องนี้มันแค่แค่ให้เราหาว่าจะผลิตเท่าไหร่ถ้ารู้ว่ามีสินค้าต้นงวดเท่านี้ปลายงวดต้องต้องมีเท่านี้นะแล้วมีการ
เหลือเท่านี้
ผลิตเท่านี้เออเหลือเท่านี้สรุปแล้วสูตรมันว่ายังไงสูตรจากสูตรนี้ มันก็คือบอกว่า สินค้าต้น
ต้น
บวก
บวก
ผลิต
ผลิต
หักสินค้าปลาย
ปลาย
เท่ากับ
เท่ากับ
ขายจริงขายมันคือต้นทุนขายแหละตัวเดียวกันจำนวนหน่วยของขายกับต้นทุนขายมันคือหน่วยเดียวกัน คราวนี้ถ้าเกิดผมอยากจะรู้ว่าเฉพาะผลิตอะเปลี่ยนสูตรให้มันออกมาเป็นผลิตอย่างเดียวทำไง ผมก็ให้ขายอยู่ฝั่งนี้ผลิตก็อยู่ฝั่งเดิม ถูกป่ะผลิตอยู่ฝั่งเดิมนะย้ายข้างมาสินค้าต้นงวดเป็นบวกย้ายข้ามฝั่งมาก็เป็นลบสินค้าต้น ลบสินค้าปลายย้ายข้ามฝั่งมาก็เป็นบวกสินค้าปลาย เนี่ยคือสูตรมันสรุปแล้วจำสูตรเนี้ย สูตรเนี้ยจดสูตรนี้ไปตอนสอบก็จะรู้ว่าผลิตเท่าไหร่การทำงบประมาณผลิต อยากจะรู้ว่าจะผลิตเท่าไหร่ เอาที่ขาย หากสินค้าต้นบวกสินค้าปลายได้ผลิตแล้ว ถ้าเกิดเข้าใจ concept นี้ตอบข้อสองได้สบายเลย อ่ะเรามาทำพร้อมกันเลยข้อสอง เนี่ยในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าธุรกิจนี้มีสินค้าสองประเภทคือ ที ที กับ โอ โอ คำสั่งก็คือให้ทำงบประมาณ การผลิตของเดือนกันยาก็คือมีสินค้าสองประเภทนะฮะ การผลิตของสินค้า สูตรนี้เลยฮะก็คือ ตั้งที่ขาย ขายข้อนี้เขาบอกขายกี่หน่วยฮะเอา ที ที ก่อนนะ ที ที
หกพันสอง
ขาย หกพันสอง อ่ะ หกพันสอง ถูกต้องขาย หกพันสอง ดูตามโจทย์เลย หักสินค้าต้นอ่ะเขียนไปเลยหัก สินค้าต้น สินค้าต้นเท่าไหร่ฮะ
สี่พันเก้า
สี่พันเก้า สี่พันเก้า ได้เท่าไหร่ไม่รู้
พันสาม
ได้พันสาม ต่อไปสูตรก็บอกว่าบวกสินค้าปลาย สินค้าปลายคือ สามพันห้าร้อย นะ ก็ได้เท่ากับ
สี่พันแปด
สี่พันแปด โอเคได้เท่ากับ สี่พันแปด นี่คือคำตอบแล้ว เนี่ยแหละที่ผลิต ถ้าจะขาย หกพันสองร้อย และมีสินค้าต้นงวดอยู่ สี่พันเก้าร้อย และมีสินค้าปลายงวด สามพันห้าร้อย จะต้องทำการผลิต สี่พันแปดร้อย หน่วยในเดือนนี้ เนี่ย
อืม
พอเรารู้แล้วว่าเราจะผลิตเท่านี้เราก็ไปหา ดี เอ็ม ดี แอล และ เอ็ม โอ มาว่า ถ้าจะต้องการจะผลิตเท่านี้ต้องใช้ ดี เอ็ม ดี แอล เอ็ม โอ เท่าไหร่ก็จะเป็นงบประมาณต่อไปแต่อันนี้เราไม่ต้องขนาดนั้นเราเอาแค่นี้ พอ รู้ว่าจะผลิตเท่าไหร่ อ่ะต่อไป อีกอันนึงอีกสินค้าหนึ่ง โอ โอ ก็โครงสร้างเดียวกันเลย
อือฮึ สามสี่
ขาย สี่พันสองร้อยยี่สิบ นะ
อือฮึ
ลบ สินค้าต้น
อืม
หนึ่งแปดเก้าศูนย์ สองสามสามศูนย์ หักสินค้าปลาย ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไม่ได้หักนะบวกนะบวก จะมีสินค้าที่ต้องผลิตก็คือ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ อ่ะเนี่ยได้แล้ว ในบางหนังสือเนี่ยเวลาเขาพูดถึงรายงานงบประมาณการผลิตเนี่ยเขาอาจจะเอาขายบวกสินค้าปลายก่อนแล้วมาหักสินค้าต้นก็ได้นะ
อือฮึ
ส่วนใหญ่แล้วเขามักจะเอาตัวบวกขึ้นก่อน แต่ว่ามันจะยังไงก็แล้วแต่มันได้คำตอบเหมือนกันแหละ คือผมอาศัยว่าผมเอามาจากสมการที่ว่าเอาตามนี้ ได้คำตอบไม่ผิดอะไร